Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน วันนี้เรามาร่วมการประชุมของคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา และคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมครั้งที่ 14 ประจำปี 2564 เมื่อวันอังคารที่ 2 ตุลาคม 2564 ณ ห้องประชุมกรรมาธิการ สว หมายเลข CA426 ชั้น 4 อาคารรัฐสภาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายพีระศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภา และประธานกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา ได้เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ เลขานุการกล่าวถึงหัวข้อวาระการประชุมต่างๆ อาทิ วาระที่ 1 เรื่องประธานแจ้งให้ทราบในการร่วมกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ทางคณะสว ได้ลงพื้นที่มอบของให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ วาระที่ 2 เรื่องรับรองบันทึกการประชุมคณะกรรมการและอนุกรรมการวาระที่ 3 พิจารณาแนวทางการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และพิจารณาการชื่นชม ยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี กรณีช่วยเหลือดับไฟในเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานที่ผ่านมาสำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆคณะกรรมการก็ยังคงกระทำอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้ที่ประชุมได้พิจารณาแผนงานการจัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อชาติ บ้านเมืองและสังคม โดยในครั้งนี้มีคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม ทั้งแบบออนไซต์และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ คณะสมาชิกได้เข้าร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งทางคณะได้ร่วมการปรึกษาหารือ วางแผนการลงพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้น ให้ได้รับความช่วยเหลือตามภาระหน้าที่ทางคณะทำงานได้มีส่วนรับผิดชอบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และร่วมปรึกษาหารือในหัวข้อต่างๆ ตามลำดับความเร่งด่วนของที่ประชุมอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทางช่อง 5 นะครับ ที่ได้ติดตาม การทำงานของคณะกรรมการชุดนี้มา ตลอดเวลาด้วยไมตรีจิตต่อกันนะครับ แล้วก็ขอฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัย เรื่องของภัยหนาว เรื่องของ โควิด ที่ยังไม่เลิกกันเลยนะครับ ก็ช่วยกัน รักษาสุขภาพนะครับ ต้อง รักษาระยะห่าง ตามมาตรการทางสาธารณสุขนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง